ทันใดนั้นฝนก็ตกฉลาม ฉลามจำนวนนับไม่ถ้วนที่ตกลงมาในขณะที่คำราม แล้วพวกมันก็ล้มลงกับพื้น ผู้คนที่เห็นฉากนี้ก็กลืนน้ำลายไม่หยุด มีคนเอาพลั่วยาว3 เมตรออกมา มีคนหยิบมีดเล่มใหญ่ออกมาจากท้ายรถ ฝูงชนตะกายไปข้างหน้า ผู้ชายคนนี้หั่นฉลามครึ่งตัวเลย ส่วนผู้หญิงคนนี้เอาฉลามเสียบหอก และผู้ชายสองคนนี้ถึงกับใช้ปืนฉีดไฟเพื่อทำฉลามย่าง มีคนเอา AK47 ด้วย ยิงไม่หยุดถึงปลาฉลาม ฉลามเหล่านี้มาจากไหนอะ เมื่อคืนก่อน ฟินกำลังอยู่บนเครื่องบินแต่เมื่อเขามองออกไปนอกหน้าต่าง ก็เห็นฉากแปลกที่ระดับความสูงหลายพันเมตรแต่ยังมีฉลาม ฟินนึกว่าเขากำลังเวียนหัว เขารีบขยี้ตาสองครั้งแล้วมองกลับออกไป โอ้พระเจ้า ฟินเลยแจ้งพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินทันที ว่าข้างนอกมีฉลามตัวใหญ่กำลังบินอยู่ ผู้คนคิดว่าเขากำลังพูดล้อเล่น อยากบอกเขาใจเย็นๆก่อน แต่หลังจากนั้น ฉลามตัวอื่นๆกว่าพันตัวบินตรงไปยังเครื่องบิน โชคร้ายที่หนึ่งตัวโดนเครื่องยนต์ปีก เครื่องบินมีแรงสั่นสะเทือนรุนแรง หัวหน้านักบินต้องการลงฉุกเฉินทันที แต่ฉลามก็บินไปที่ห้องนักบินทีละตัว เครื่องบินมีรูในห้องโดยสาร ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ที่นั่นไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ถูกดูดออกทันที เมษาก็ถูกดูดออกเช่นกัน แต่ยังคงถือปืนไว้อย่างสงบ และยิงฉลามด้านล่าง เป็นผลให้มีอีกฉลามตัวหนึ่งบินมากัดแขนของเธอ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินพยายามทำให้ทุกคนสงบลง แต่หลังจากนั้นฉลามอีกตัวก็พุ่งเข้าใส่
倒霉的。
นักบินผู้ช่วยของเที่ยวบินก็ไม่มีข้อยกเว้น โดนฉลามกัดหัวออก หัวหน้านักบินเห็นแล้ว ต้องรีบไปช่วยเธอ ส่งผลให้ทั้งคู่ถูกกระแสลมดูดออกไป เครื่องบินไม่มีคนขับในขณะนี้ เสียการควบคุมทันทีและตกลงจากความสูงหลายพันเมตร ช่วงเวลาสำคัญ ฟินกับออร่าของตัวละครหลักเข้าสู่ห้องนักบิน ควบคุมเครื่องบินได้สำเร็จ พยายามดึงจอยสติ๊กกออย่างสุดความสามารถ ในที่สุดเครื่องบินก็สามารถลงจอดฉุกเฉินบนเส้นทางการบินได้ ฟินช่วยชีวิตผู้โดยสารบนเครื่องบินอย่างสำเร็จกลายเป็นฮีโร่ของโลก ต่อหน้ากับคำถามของนักข่าว เขาไม่ได้ปิดบังเลยบอกนักข่าวว่า
他正儿八经的告诉珀利。
เครื่องบินได้เจอฉลามนับพันวิ่งเข้าหา ฉลามพวกนี้ไม่ธรรมดา ที่บินบนอากาศที่ยังมีชีวิตได้ ทุกคนได้ยินก็ไม่เชื่อเลย ยังคิดว่าสมองของฟินมีปัญหาหนัก ฟินอธิบายให้พวกเขาฟังไม่ได้ แค่ต้องพาเมษาไปโรงพยาบาลก่อน ตอนนี้ในทีวีของเมืองประกาศพายุฉลาม ฟินรีบโทรหาน้องสาวของเขา แต่ตอนนี้เธอได้ค้นพบ มีฉลามนับไม่ถ้วนบนผิวทะเล ขณะนี้พายุทอร์นาโดในทะเลนำฉลามมาข้างหน้ามากขึ้นเรื่อย คนในเมืองกลัวแล้ววิ่งหนีไป พี่ชายคนนี้ตีฉลามด้วยไม้เบสบอล ฉลามถูกฟาดจนฟันหลุดปาก บินตรงไปถึง100 เมตร ฝูงชนเห็นฉลามนับไม่ถ้วนกำลังบินเต้นอยู่ในอากาศ รีบซ่อนอยู่ในห้องไฟฟ้า แต่ยังหายใจไม่ออก ระดับน้ำทะเลเริ่มสูงขึ้นท่วมทางรถไฟฟ้าใต้ดิน ด้วยฉลามตัวอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วน ฟินเห็นแล้วพาทุกคนหนีไป พี่ชายกำลังเช็คตั๋วถึงกับอยากจะเข้าไปดูใกล้ กระทันหัน ฉลามตัวหนึ่งมาทุบรถไฟฟ้าแตก เวลาฉุกเฉิน โชคดีที่พี่ชายคนนี้ตีฉลามด้วยไม้เบสบอล ตอนนี้มีปลาฉลามและน้ำทะเลทั่วเครือข่ายรถไฟใต้ดินแล้ว ตอนนี้ฟินกำลังโดนฉลามโจมตี เขารีบใช้ไม้ในปากของมัน แล้วก็สะดวกถือไม้อีกอันหนึ่ง ฉลามร้องกรีดแล้วตาย ฟินเพาะทุกคนออกจากสถานีรถไฟใต้ดิน พายุฉลามนี้กำลังทำลายเมืองทั้งเมือง ทุกที่ก็เหมือนนรกบนดินเลย น้องสาวของฟินขึ้นเรือเพื่อหลบฉลาม แต่ไม่คิดว่าฉลามจะออกมาเยอะกว่านี้ ฉลามกระโดดลงจากทะเลแล้วกระโดดทับเธอ โนวารีบหยิบเครื่องช็อตไฟฟ้าของพี่ชายออกมา สัมผัสโดยตรงบนฉลาม รอให้ฉลามหมดสติ หน้าของเพื่อนของเธอก็ผสมเลือดเนื้อแล้ว ทันใดนั้นชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นระหว่างทาง เขาตะโกนว่านี่คือการลงโทษของพระเจ้า ทุกคนต้องตายอย่างแน่ แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบก็ถูกคนอื่นชน เขายังคงยุ่งอยู่กับการสาปแช่ง แล้วฉลามตัวหนึ่งก็บินมาจากที่ไหนก็ไม่รู้พาเขาไป เศรษฐีบอกจะพาหญิงสาวคนนี้ลี้ภัย แต่เพิ่งเดินไม่กี่ก้าวเธอก็ทำกระเป๋าเดินทางตก เขาเพิ่งกลับมาหยิบมัน หัวเทพีเสรีภาพเอียงไปจากทางไหนก็ไม่รู้ หญิงสาวสามคนรีบปีนขึ้นรถกระบะหนีไป แต่หัวก็ยังไล่ตาม หญิงสาวตัดสินใจเลี้ยวอย่างรวดเร็วบนทางเท้า พวกเขาพุ่งชนเสาไฟฟ้าแล้วรอดได้ แต่ทุกเรื่องก็เพิ่งเริ่มต้น พายุทอร์นาโดในทะเลนำฉลามมานับไม่ถ้วน แล้วโยนทิ้งทั้งหมดกลางเมือง ระดับน้ำทะเลยังสูงขึ้นเรื่อย ท่วมทุกมุมในเมือง ทุกคนติดอยู่ตรงกลางทางใหญ่ ล้อมรอบด้วยน้ำทะเลและฉลาม ฟินรีบใช้เชือกโยนมันลงบนแท่งเหล็ก มัดเชือกแล้วให้ทุกคนเหวี่ยงไปอีกฝั่ง แต่ไม่คาดคิดว่าชายชราคนนี้กลัวจนลืมยกขาขึ้น โดนฉลามดึงลงมา วิ่งไกลก็ถูกเป็นอาหารของฉลาม แม้แต่เชือกก็ถูกดึงลงไปในน้ำ กลุ่มคนนี้เห็นว่าไม่มีเชือกให้แกว่งอีกแล้ว ฟินใช้เทคนิคการวิ่งบนหลังปลาที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเขา เหยียบฉลามแล้วโดดไปอีกฝั่ง กลุ่มคนนี้ก็ดึงกันขึ้นไปชั้นบนสุดของอาคาร หญิงสาวดึงหนังยางออกแล้วเอาระเบิดมา อยากสู้กับฉลามโดยตรง ฟินใช้กำลังยึดเชือกถือระเบิด
地坛。
ปรากฏว่าพวกเขาต้องการทำฉลามย่าง แต่ระเบิดไม่ได้ผลเลย กลับทำให้พายุทอร์นาโดแรงขึ้นอีก ฉลามเริ่มเข้าผ่านหน้าต่าง ทำลายท่อน้ำในอาคารทำให้อาคารถูกน้ำท่วมด้วย ฉลามบินลงมามากขึ้นเรื่อย ฟินหยิบดาบมรดกของครอบครัวเขาออกมา หญิงสาวค่อยๆชักดาบออกมาแล้วแสดงให้เห็น ฟันแรงครั้งเดียวทำให้ฉลามแยกออกเป็นสองท่อน ฟินก็ทิ้งระเบิดฉลามต่อไป ผลลัพธ์ไม่ใช่แค่ไม่สำเร็จ แต่ทำให้ฉลามเพิ่มขึ้นหลายเท่า กลายเป็นฉลามดุร้ายที่แผดเผา พวกมันกรีดร้องและตกลงไปด้านล่าง วุฒิสมาชิกหวังฟินจะช่วยมนุษยชาติได้ ตราบใดที่ฉลามยังรวมกันอยู่ที่เดียว พวกเขาจะยิงพลังงานเยือกแข็งออกมา เปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นฉลามแช่แข็ง แล้ววุฒิสมาชิกจึงมอบดาบของฮีโร่ให้ฟิน ฟินก็ไม่ใช่คนธรรมดา ยืนตรงบนหลังคารถ และเริ่มกล่าวสุนทรพจน์ที่สร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมให้ประชาชนผนึกกำลังต่อสู้ ฉลามตัวนี้ฟังไม่ไหวแล้วรีบวิ่งมาทันที ฟินถือเลื่อยไฟฟ้าทันที ส่งเสียงเอียดอาสองกลายเป็นเนื้อปลาสองชิ้นแสนอร่อยเลย ฟินสุดคูลยืนท่าพระเอกสุดหล่อ ผลักดันกำลังในใจของประชาชนทันที พวกเขาตะโกนใส่ฉลามเหมือนต่อต้านการล้าง จากนั้นฟินและคนอื่นๆ ก็ขึ้นไปบนยอดอาคารสูง กระทันหัน ฉลามตัวหนึ่งพุ่งออกมาจากพายุทอร์นาโด แต่เลื่อยไฟฟ้าพังในตอนนี้ เวลาอันตราย เมษาพุ่งไปข้างหน้าของเขา เห็นฉลามกำลังบินตรงมาหาหน้า เธอยกมือซ้ายแต่มัน โอ้พระเจ้า แขนโดนกัดตอนนี้เป็นใบเลื่อยที่คม ตอนนี้สาวผิวดำต่อสายไฟฟ้าแรงสูงเสร็จแล้ว แต่ตอนที่ฟินพยายามต่อสายกับภายนอก แต่สายด้านในก็ถูกหัก เวลากำลังจะไม่ทัน หญิงสาวดำรีบวิ่งมา ใช้ร่างกายของตัวเองนำไฟฟ้า ระเบิดพลังงานแช่แข็งได้สำเร็จ พายุทอร์นาโดสองลูกหายไปจากเมืองแล้ว ฉลามยังโบยบินอยู่บนฟ้า ล้มลงกับพื้นอย่างไม่หยุดยั้ง ฝูงชนรีบไปที่ถนนสายหลัก ตื่นเต้นมากที่จะรีบหาฉลามมาทำอาหาร ตอนนี้ฟินยังบินกลางอากาศ เขาถือเลื่อยยนต์และมุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับฉลาม แล้วใช้ลวดเหล็กที่ไม่รู้ที่ไหนมาผูกคอฉลาม เขากลายเป็นนักขี่ฉลามผู้ยิ่งใหญ่ทันที ด้วยออร่าของตัวละครหลักที่ผู้กำกับมอบให้ ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะมีชีวิตอยู่จนถึงตอนจบของเรื่องนี้ เห็นฉากนี้แล้วต้องประหลาดใจจริง สมองฝรั่งก็ใหญ่ด้วย ฝนลูกชิ้นฝนพาสต้าฝนปลาฉลามทำอะไรก็ได้ ครั้งนี้แค่มาถึงนี้ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้เราจะเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ